ลิงโดนแท้ละ ฮึ โดนบ่ ฮึ โดนแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ รวมพลคนยิงปลาพี่น้อง ทีมงานสายล่า มื้อนี้มาสองคนครับนี่
สวัสดีครับ
พรานเต่าพี่น้อง
นี่ครับ อาวุธประจำกายครับ
มื้อนี้สิไปยิงปลาพี่น้อง ล่าปลาโดแถวนี้แหละครับ มาฮอดแล้ววะ บ่ทันได้หมายนั่งอยู่ ยิงแถวนี้แม่นบ่
ยิงแถวนี้แหละ
หมานคือบ่หมานกัน บ่รู้เลยเด้อบัดนี้ ติดตามมึงพี่น้อง เดี๋ยวหาหมายขึ้นเลยครับ ไป เอาครับพี่น้อง เป็นน้ำไหลตัวนี้ไหม ไปหานั่งแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวจะพรานเต่านั่งแถวนี้แหละพี่น้อง โอ้ นกเจ้าแม่พรานเต่าไอ้ขี่ยอดพะนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่โต่ยอมไว้สงสัยสิไปอ้อมไปนั่งทางพุ้นเด้อพี่น้อง ต้นแก่ เดี๋ยวไปนั่งต้นแก่เลยครับ เดี๋ยวพรานเต่าสิออกมานั่งนี่แหละนี่ เออ สิขึ้นไปนั่งนี่แหละพี่น้อง ไป เข้าหมายเลยพี่น้อง พรานแหล่ว่าสิออกมาหาสันว่า มาง่ายบ่ ไปพ้อกันทั้งต้นไม้ครับ เอาครับพี่น้อง พรานแหล่ออกมาหาแล้วครับ ให้นั่งพูน เลาะๆ ต้น เลาะๆ กันกับพรานเต่าพี่น้อง อยู่ต้นนี้นะครับ เหลียวบ่เห็นเลย ข้างพรานเต่าไปหั่น พูนพรานเต่าโคโมอยู่ เอาครับพี่น้อง พรานเต่าเล็งปลาแล้วครับ พ้อปลาแล้วพี่น้อง พ้อปลาแล้ว ใส่ละ อยู่ใส่ละ สิยิงแล้วพี่น้อง ลิงโดนแท้ละ โดนบ่ ฮึ ปลาหยังเกาะ ปลาโดพี่น้อง ถืกเต็มๆ เลยครับ ดึงเสียกจนฟงดงมาหั่น เดี๋ยวนี้คาอยู่แม่นบ่ ปาด ตึงบ่นี่เดี๋ยวนี้ สุดเสียกมันสั่นแม่นบ่อันนั้น ใส่ละ ใส่ละ อยู่ซื่อใด นั่นแม่นบ่นั่น อันนั้นแม่นหยังอันน่ะ เอา สาวเลย ใส่ละปลาค่อ โอ้ ใส่ละปลาโด ตัวถืก ตัวถืกกันนะ เอาสาวเบิ่ง สาวเบิ่ง ลองสาวเบิ่ง มันมาบ่ พันเข้าคืน พันเข้าหลอดนะ ขึ้นสูงได้เปรียบพี่น้อง ดึงบ่ โอ้ย อันนี้มันคือบังแท้วะ อู้ ปลาหยังไผอยู่นี่ ยังบ่ล่ะ เต่า สาวขึ้น สาวขึ้น ติดแหนติ มันสู้คนบ่อยู่เดี๋ยวนี้ นี่ครับ มีอยู่วางนี่พี่น้อง เรือลำใด มีเรืออยู่ติอยู่นี่ โอ้เนี่ย <laughs> บ่เห็นอีโป่งพี่น้อง เห็นอึ้งลึงอยู่นี่ มันขี่ได้บ่ บ่มีโซ่มีหยังดอก ขี่ได้บ่นี่ เดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตลงต้นไม้จะเข้ากันเด้อครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอ้อมไปหาพรานเต่านะครับ ปลามีหลายตัวเติบพี่น้อง พู้น ขึ้นต้นไม้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ปลากับลูกอันนั้นฆ่ากันอยู่ ลูกดอก แต่ว่าต้องไปจับไป จังสิเอาได้ โอ้ ไปจังได๋ล่ะบัด ฮะ ฮะ แม่น ว้าย ต้นไม้มันสิไปได้บ่ <laughs> เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้พรานเต่าลงมาก่อน เดี๋ยวสิขึ้นไปจับไว้ให้ เดี๋ยวพ่อใหญ่โตสิขึ้นไปเทิงๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปืนไปนำดอกครับ พ้อปลาอีกจักตัว มาหันมันปลา มันมีปลามาอีกตัวหนึ่งไหม มาหันเมื่อกี้นี่ไหม ว้าย ขึ้นไปนำได้บ่ล่ะ มันเป็นแนวนี้ ไต่ไปได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ขึ้นไปได้บ่นี่ <laughs> ลงมา มัดไว้ดีเด้อ เดี๋ยวสิไปจับไอ้สายหลีดไว้ให้พรานเต่าครับ พรานเต่าไปเอาเรืออยู่พุ้น เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนี่ย ไอ้เสียกครึ่งหนึ่งอยู่นั่นครับ จับไว้ถ่าพรานเต่า เดี๋ยวพรานเต่าไปเอาไอ้เรืออีโป่งอยู่พี่น้อง เรือลำนั้นขี่บ่ได้ซ้ำ โอ้ ไม้นี่ เทิงสูงเทิงสูงเทิงเสียวล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> งาไม้กี่ดีมากเนาะ หามันหักบึ้มลงนี่เด้ ภาพกีฬามัน ปลาติดอยู่หั่นล่ะพี่น้อง ไอ้สนมลอยอยู่ แต่ว่าทางใต้เป็นแหนครับ ปลาพันอยู่หั่นแล้ว ต้องไปเอาเรือจังสิได้ ดึงขึ้นบ่ได้ครับ เข่งอิงติ่งเลย เดี๋ยวรอพรานเต่าก่อนครับ เกี่ยวไปก่อน ปลาโดน้อยขึ้นสองเที่ยพุ้นเต่าหั่น ขึ้นสองเที่ยพุ้นหั่น จะว่าขึ้นยางบ่ทันนะ ปาด โอ้ เดี๋ยวลงยางก่อนพี่น้อง เสียงโทรศัพท์ดังไหนล่ะ เอาละครับพี่น้อง อย่าเฮ็ดแฮงเลยเด้อ ไม้สิแตกว่ะ ปลาหลายตัว ปลาเบิ่ง พี่น้อง พรานเต่านั่ง แขนอูอันตัน ยังบ่ล่ะ ฮะ ห่วย เป็นตายังบ่ล่ะ มันคือยังมิดอิงติ่งซั่น นี่มันหลุดออกจากลูกดอกแล้ว มันยาวเติบอยู่เด้ มันสิหลุดเด้ แม่นบ่ บ่มุด โอ้ย ปลาหลุดพี่น้องเอ้ย มันบ่สอด ตัวใด มันถืกปืนน่ะ โอ้ แม่นโพดคันว่าซั่น ปลาหลุดพี่น้องเอ้ย หลุดออกจากลูกหิม มันบ่สอด ยางมันอ่อน โอ้ แต่เสียดายจ้ะบัดนี้ เกือบสิได้พี่น้องเอ้ย สะพอมันมิดอิงติ่ง บ่เห็นมันสู้อีกแล้วไหม เอาไปกองสูน เอาไปพันใส่แหนไว้พี่น้องเอ้ย ถิ่มใส่ว่างๆ นี่เลย ถิ่มลงหม่องว่างๆ โอ้ย ตาหน่ายเถอะพี่น้องเอ้ย ปลาหลุด <laughs> เอาบ่อยู่ มันบ่สอดหลี คันสอดมันสิเป็นสิ คันสอดจ้างมันก็ไปบ่ได้แล้ว ขึ้นน่ะ มันหลุด โอ้ย มันเจ็บอ่ะ หลุดจากลูกดอกนี่แล้ว โอ้โห พี่น้องเอ้ย หลุดครับ บ่ได้เกิดเลยวะ บ่ได้อมเลยเอ้ย พรานเต่าแนวใดเนาะบัด เอาครับพี่น้อง สรุปแล้วบ่หมานเลยมื้อนี้ โอ้ย พรานเต่ายิงแนวใด <laughs> บ่ได้เกิดครับ
ยิงบ่สอดครับ
โอ้ ยางมันย่านโพดนี่
บ่กล้าเฮ็ดเข่งครับ ล้อมันบางโพด
พรานแหลออกมาก็บ่เห็นปลาซ้ำพี่น้องเอ้ย ค่ำก่อน ปืนสามกระบอก เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาแก้มือใหม่อยู่ครับนี่ หม่องนี้แหละนี่ โอ้ย วาสนาสิแล่นขึ้น แล่นลงอยู่ ไปดึงเชือกไว้ให้อย่างดี หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปเอาเหี้ยมาอย่างดี บ่ได้กินซ้ำ
หม่องขึ้นอย่างดีเลยพี่น้อง
หม่องขึ้นอย่าง
ลงน้ำเลย
แดดมันมาแดดยามแลงพี่น้องเอ้ย ตาหน่ายสัตว์ เบิดมื้อบ่แดดจักเทื่อ บัดสิเฮาสิมาแดด บัดสิมาบ้าน สิไปบ้านบัดนี้
มีแต่บดเนาะ แต่ละมื้อเลย
เอาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานหรอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะ พรานเต่า
นะครับ
เดี๋ยว
หมานแท้
มาแก้มือ มาแก้มือ เดี๋ยวมื้อหลังแถวๆ นี้แหละ
เดี๋ยวแปลงอันนี้ใหม่กัน
ค่ำแล้ว เดี๋ยวไปมัดยางปืนกระบอกนี้ใหม่ก่อนพี่น้อง
ยาวครับ คืบเดียว
ไปครับ คลิปหน้าพ้อกัน แก้มือเนาะ
แก้มือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป